อ่ะก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้บ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผม เดินทางมาที่บ้านของน้องเฟิร์นนะครับต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับผม ว่าน้องเฟิร์นจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับผมหรือว่ามีตัวเลขตัวเก่าหรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ากับความฝันหรือเปล่า นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์พร้อมด้วยวิสุภาพรเขาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะไปหาน้องเฟิร์นด้วยกัน นะครับผมท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมชมอยู่ที่จังหวัดกันไหนเออจังหวัดไหนกันบ้างเอ่ยนะครับผมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อ นะครับผมชมกันอยู่จังหวัดไหนบ้าง นะครับ ไปด้วยกันเลยครับทุกท่าน โอ้วันนี้คนเยอะครับ อ่านะครับผมรถน้องเฟิร์นนะครับผมบุรีรัมย์สองแปดนะครับ วันนี้เขามีการนัดซ้อมแดนเซอร์ด้วยนะครับ
แล้ว รถไปบ้านเนี่ย
สวัสดีครับผมอ้าวน้องเฟิร์นเจอน้องเฟิร์นแล้วนะครับผมเอฟซีทุกท่านนะครับ
ตะวันก็ได้ เสื้อโรงเรียนตะวันอยู่ในตู้นั้น
วันนี้เขาจะซ้อมแดนเซอร์กันบ้างนี่ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดี
แดนเซอร์ด้วยรำวงย้อนยุคด้วยมัน
อ๋อ โอ้น้องเฟิร์น มีลูกทีมเยอะแยะมากเลยนะครับผม
เอามาเจเรียไปก่อน
มีการมีงานก็นะครับผมติดต่อได้เด้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตด้วยครับเด้อ
เออ
ขออนุญาตมาฟังน้องหน่อยครับ
ไป เหี้ยเรียนบุญจืด ลิงตื้อนี่งาเป่าลมนี่เอง
ตอนนี้หัวหน้าแดนเซอร์ครับ
โมนาโมนาวงนี่เขาชื่อย่อย
อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ ด้านหน้าของต้นมะขามนะครับท่านผู้ชมครับผม
สวยนะเจมส์
น้องเฟิร์นก็อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ไม่ได้ทำให้หน้าเดียวทำให้หน้ากลมใช่ไหม
อ๋อมีการ วันนี้มีซาลาเปาด้วยนะคะน้องเฟิร์น ทำมาถวาย นะครับผม ทำมาถวายปู่นะครับผม ซึ่งนะครับผมน้องเฟิร์นมีความเชื่อว่าปู่เหลิมนะครับผมที่อยู่ในต้นมะขามยักษ์นะครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะมันไม่ที่นี่
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
สองอะไรทางโน้นสอง ไม่โกนอาญาโซ่เลย ห้าหกเจ็ด อ้อเนาะ แปดเก้า ครึ่ง ครึ่งบกครึ่ง
สาธุสาธุนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอน้องเฟิร์นแป๊บนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับน้องเฟิร์นกำลัง ติดธุระนะครับผม กำลังเคลียร์กับทีมงานนะครับผม ทีมงานศิลปิน ทางคณะของน้องเฟิร์น นะครับผม รอสักครู่สักครู่นะครับ
เหรอ ตั้งแต่เรียนจนถึงเดี๋ยวนี้ ครับสวัสดีครับน้องเฟิร์นครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเฟิร์นนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย เออก็เลย หลังจากที่ลงคลิปแรกไป
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มาตามโค้งสุดท้าย กลัวว่าน้องเฟิร์นอาจจะฝัน
อืม
แล้วก็มีตัวเลขเปลี่ยน
มี มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่างวดนี้
ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
นะครับผม ครับผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม
ยังเน้นย้ำเลขฝันเลขเดิมค่ะ
เลขฝันเลขเดิม
จ้ะ ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนเลขเฟิร์นชอบก็อีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะแต่นอกนั้นก็คือเลขฝันนี่อันเดิมอยู่แล้ว
อืม ฝันเดิม
จะไม่มีเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะเลขฝัน
อืม
ฝันกับชอบนี่เอ่อคนคนคนละอันใช่ไหมคนละตัว
คนละอันค่ะ
คนละอันคนละตัว
เอ๊ะตอน
น่าจะช่องพี่เบาทีน่าจะยังไม่ได้
อ๋
อ
ค่ะ
ืมเดี๋ยวเบิร์ที่คนเดียว
อ อืมอะไรเราก็ตกหล่นชอบตกหล่นกับ
ตกหล่น
อืมชอบตกหล่น
<laughs> เพราะว่า บางครั้งก็ไม่ค่อยได้มากับเพื่อน
ได้แต่คนสุรินทร์ทีวี
เออถ้าว่าคนสุรินทร์กับบ่าวศักดิ์
ได้แล้ว
เหลือ
ได้แล้วแม่นบ่
เหลือพี่เพชร
ครับผม
เออ
พี่เพชรพารวยก็น่าจะยังไม่ได้
อื
พี่เพชรเพิ่นอยู่บ้าน
ค่ะ
ม
ไกลเพิ่นมาไหม
เขาอยู่ไกล
เลข
เพิ่
เนาะ
ชอบ
นอยู่ไกล
จ้ะ
เออ
ครับผม
เลขชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวชอบ
ก็ก็คงเอ่อก็คือปู่เหลิมนี่ไม่ได้มาหาเลย
ก็มาหาแค่อ่าที่ว่าให้ให้เลขที่ตัวเลขยื่นมาหาเฟิร์นนะคะที่เป็นเลขหนึ่งห้า
อืม อืม ครับผม
ค่ะ เลขนั้นนะคะ ที่ยื่นให้จ้ะ
อืม
อืม
เพราะปกติก็จะไม่ได้ฝันแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ปกติเฟิร์นจะฝันว่าเขียนใส่กระดาษเอง
อืม
เป็นเลขสามตัว
ครับผม
ครับ
ครับ
แต่คราวนี้เราเราฝันเห็นเลขอ่าสามตัวแล้วเราวางไว้
ครับ
กระดาษใบนั้นก็ลอยยื่นมาหาเราคืน เหมือนเหมือนยื่นมาจากต้นมะขามนะคะเอามาให้เฟิร์นคืนนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับปู่เลย
ประมาณนั้น
ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อืม
หรือว่างวดนี้
ฝันล่าสุดเฟิร์นฝันเห็นแต่งู งูงูเหลือมตัวใหญ่
อ่า
อืม
งูเหลือมตัวใหญ่
สีทองปนดำ
อื
จ้ะที่เห็น
งูเหลือม
ม
นะคะน่าจะเป็นฝันที่ดี
ถ้า
งูเหลือมสีทอง
ถ้าถ้าพี่เพชรฝันนี่ จะเจอเจอนกคู่นะ
เจอนะคู่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นน้องเฟิร์นฝันนี่บอกว่า
ก็น่าจะเลขจะมานี่แหละค่ะเฟิร์น
เลขจะมา
อ๋อ
ว่าใช่ค่ะ
แน่นอนเออ
เป็นงูเหลือมใหญ่ใช่ไหมครับ
พอเคยเคยฝันแบบนี้แล้วแล้วเลขเข้า
อื
ค่ะ
อืม
ม ในในฝันน่ะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือฝันว่าเข้าห้องน้ำ <laughs> ฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วลูกร้องตามด้วย
อืม
ครับ
จะเข้าห้องน้ำกับเรา
อืม ครับ
อืม
เราก็เลยเข้าห้องน้ำแล้วงูมันออกมาจากมันจะเหมือนมีรูในห้องน้ำแล้วงูมันออกมา
ครับ
ค่ะแล้วเฟิร์นก็กลัวจะมาฉกลูกเราเราก็เอาน้ำสาดสาดสาดเรากำลังทำธุรกิจอยู่เนาะ
อืม
อืม
เราก็เอาน้ำสาดสาดสาดไม่ให้งูมันมาฉกลูกเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
พอเสร็จแล้วเราก็รีบอุ้มลูกเปิดประตูห้องน้ำแล้ววิ่งออกมาเลย
อืม
ค่ะ
งูตัวใหญ่เนาะ
ในความฝันใช่ค่ะ
สีทองด้วย
สีสีทองปนดำ
บนดำ
ค่ะเป็นงูเหลือมตัวใหญ่เลยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าเราเราตีตัวเลขกับความฝันน่ะมันมีตัวไหนบ้างไหม
งูเขาแปลเป็นเลขไหนอะเฟิร์นไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
งูหนึ่งตัวน่าจะหนึ่งหรือเปล่า
อืม
อืม
<laughs>
ค่ะที่เฟิร์นตีนะแต่เฟิร์นตีเลขไม่ไม่แม่นเลย
งูนี่หนึ่ง
ครับผม
เฟิร์นรู้สึกว่า
อืม
ตีไม่เป็นนะคะตีเลขไม่เป็น
F เอฟ ซี ก็ลองตีเลขดูนะครับผม
อ่า
ค่ะ
ตีแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
อันนี้อันนี้เราเรากับน้องเฟิร์นนี่จะไม่ตีเลขเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าท่านผู้ชม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เอฟซีเราอยากจะ
ครับผม ตีเป็นตัวเลขก็
ตีความฝัน
ก็ได้
คอมเมนต์ใต้คลิป
อ่า
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
แบ่งปันกับคนอื่นก็เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องเฟิร์นเนาะบางคนเขาเข้ามาคลิปนี้
ครับผม ใช่
บางคนยังไม่รู้ว่าน้องเฟิร์นฝันอะไรฝันได้เลขยังไงเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
อาจจะให้รื้อเล่าความหลังให้ฟังนะ
อ่าย้อนย้อนหลัง ใช่ครับผมเล่าเล่าความฝัน
ค่ะได้ค่ะ คือความฝันของเฟิร์นอ่าครั้งแรกที่ฝันเลยนะคะงวดนี้ก็ฝันว่าจะเดินมาเข้าห้องน้ำแล้วมีคนเรียกเหมือนได้ยินเสียงมีคนเรียกทางหลังบ้านนี่แหละค่ะประตูหลังบ้านแล้วพอนี้เฟิร์นก็เลยเปิดประตูออกมา
อืม อ่า
พอเปิดประตูออกมา มามองอ่ะทางต้นมะขามเนี่ยทางโพรงตรงเนี้ยค่ะเห็นกระดาษวางอยู่ข้างใต้ใต้ต้นมะขามเลย
อืม
แล้วเฟิร์นก็เลยไปหยิบปากกาเมจิอะค่ะ
อ่า
ค่ะมาเขียนเลขใส่กระดาษเป็นเลขสามตัว
อืม
ค่ะเลขสามตัวที่เฟิร์นเขียนก็เป็นอ่าสี่หกเจ็ด ค่ะพอเฟิร์นเขียนเสร็จแล้วเฟิร์นก็วางไว้ใต้ต้นมะขามที่เดิมตรงโพรงตรงเนี้ยที่เดิมค่ะ
อืม อืม
ครับ
แล้ว เหมือนจะเดินหันหลังกลับไปคืนเข้าประตูคืนเนี่ยค่ะ กระดาษนั่นแหละค่ะก็ลอยลอยมาหาเฟิร์นมาชนเฟิร์นคืนเนี่ยเฟิร์นก็เลยหันมา
อืม อืม
เป็นตัวเลขสองตัวเขียนอยู่ข้างล่างของเฟิร์นเลยเป็นเลขหนึ่งห้าค่ะ
อ๋อ หนึ่งห้าอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปแรกที่ฝันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอันแรกที่ฝันเลยก็จะมีสี่หกเจ็ดกับหนึ่งห้า
คลิปแรกที่ฝัน อืม
ค่ะเหมือนปู่เหลิมก็เขียนให้นั่นแหละค่ะเฟิร์นว่านะคะหนึ่งเป็นเลขหนึ่งห้าเพราะว่าปกติเฟิร์นจะไม่ฝันแบบนี้มาก่อน
อืม อืม
ค่ะ ที่ต้นมะขามที่จะเขียนเลขให้เฟิร์นเลยมีครั้งนี้แหละค่ะครั้งแรกที่เขียนให้
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเลขสวยอยู่เนาะหนึ่งห้า
ค่ะ
หกเจ็ดอืมหกเจ็ดรู้สึกว่า จะไปตรงกับเลขใครไหม
หนึ่ง
เจ็ดหกกับอาจารย์แซมอยู่ด้วยเนาะอืมเอาแล้วแล้วเลขชอบนี่เออบางทียังไม่ได้เลย
เลขชอบที่เฟิร์น อ่าให้ไปก็จะเป็นเลขหนึ่งเก้า
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะตัวนี้เป็นเลขฝันนะคะสี่หกเจ็ด
อ๋อ
ครับ
เลขหกก็เป็นเลขเก้าได้นะคะ
อ่า
อืม
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวตีลังกาอีก
อืม
อ่า
ค่ะอันนี้เป็นเลขที่ ที่ต้นมะขามเขียนให้หนึ่งหนึ่งห้าที่ร้อยมหาเฟิร์นค่ะ
ครับ ครับผม
เลขเฟิร์นชอบก็คือหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าก็เป็นหนึ่งหกได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อน้องเฟิร์นก็เลย
อืม
ค่ะ
ตัดให้เลย
เอ่อ ความคำคำว่าชอบของน้องเฟิร์นนี่ชอบแบบไหนครับมีที่มาไหมคำว่าชอบ
ใช่ค่ะอันนี้ตัดให้เรียบร้อยแล้ว เหมือนเราชอบเฉยๆนี่แหละค่ะเหมือนชอบเลขหนึ่ง
อืม ชอบแบบไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะชอบเองเลยค่ะหนึ่งเก้า ก็เอาไว้เป็นแนวทางนิดนึงค่ะเผื่อคนชอบเหมือนเฟิร์นนะคะหนึ่งเก้า
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ก็ชอบ
ส่วน ค่ะที่เฟิร์นวงให้ก็เป็นตัวที่เฟิร์นเน้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะมีสี่หกสี่เจ็ด
อ๋อ
หกเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งเก้าแค่นี้นะคะ
ครับผม
สำหรับแบบคนงบน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เฟิร์นก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อื
ครับผม
จ้ะ
ม ครับก็เป็นการมาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะกลัวน้องเฟิร์นอาจจะฝันเป็น
ค่ะ
ได้ตัวใหม่แต่ว่ามาแล้วก็ไม่ได้ฝัน
สรุปแล้วก็คือเป็นเลขตัวเดิม
ค่ะใช่ค่ะ เลข
ตัวเดิม
ยังเหมือนเดิม
ตัวเดิมค่ะ
อืมยังเหมือนเดิม
ครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้าย
ค่ะ
พรุ่งนี้หวยออกแล้วไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะน่าจะเลขนี้แหละค่ะ
น่าจะจบแค่นี้เลย
ครับอืมเอาอะไร
โอเค ครับผม
ใบไม้หล่นลงมาเลย
อ่ะ เต็ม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 เลย
เนี่ยแต่ แน่ๆแหละค่ะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยนะครับผม
เต็มเต็มเลยใบใหม่หล่นใส่นี่
ครับ ก็
อืม
มีมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ค่ะก็ฝากให้เป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ก็เราไม่รู้เนาะว่าเลขมันจะเข้าหรือไม่
ก็เป็น
ใช่
เข้าไอ้นี้ก็
ครับผม
ค่ะ
ใช้ดุลของท่านผู้ชมมาเลยเอ่อแล้วกันเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
นะครับเราก็เป็นแค่
นะครับ
สื่อกลางในการวางแนวทาง
ค่ะ
ครับผม
อืมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมครับก็ท้ายสุดก็คงไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณน้องเฟิร์นนะครับก็ขอให้
ครับผม
เลขที่ เป็นแนวทางนี้ให้เข้าในวันพรุ่งนี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เฮงๆรวยๆเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับเอา
ครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องเฟิร์น
เราก็มาตาม
ค่
ครับ
ขอบคุณน้องเฟิ
ให้แล้ว
ะ
ร์น
เนาะ
สวัสดี
ครับผม
ตามให้แล้ว
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
สำหรับเลขโค้งสุดท้ายของน้องเฟิร์นนะครับ
น้องเฟิร์น นะครับผม
คุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับฝากกันกดติดตามให้ด้วยนะครับทางเพจและทางช่อง
ขอบคุณน้องเฟิร์นมากเลยนะครับ ครับผม
YouTube
เอาเอาลงก่อนก็ได้
คนสุรินทร์ทีวีนะครับผม
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้หน่อยเดี๋ยวทำเป็น
น้องเฟิร์นมากๆเลย
โอเคเดี๋ยวขอไมค์หน่อยครับ
ขอตัวขอตัวจะลูกไหน
อ่ะ
เราเอารูปดีกว่า
อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็คือนะครับผมสรุปแล้วนะครับ น้องเฟิร์นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกอย่างยังปกติเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมน้องเฟิร์นบอกว่า ไม่มีอะไรฝันเพิ่มเติม แล้วก็ตัวเลขยังคงเดิมนะครับผม สรุปแล้วนะครับผมก็ แนวทางงวดนี้ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องเฟิร์นเด้องวดนี้นะครับผม โค้งสุดท้ายวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆเฮงๆทุกท่านบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับผมขออนุญาตลงคลิปไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับนะครับผม เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องเพจนะครับผมขอฝากให้ติดตามช่อง YouTube บ่าวศักดิ์ด้วยเด้อนะครับผมฝากช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยนะครับผมทุกท่าน นะครับรวยๆเฮงๆปังๆขอบคุณและ สวัสดีครับ